กระโดดใส่กลดของข้าพเจ้า หรือเหมือนลิงหรือค่างตกลงมาจากต้นไม้สูง เสียงจึงดังผิดปกติ ทำให้กลดแกว่ง ข้าพเจ้าตกใจขนลุกซู่ แต่ก็ไม่ได้กลัว นึกในใจว่ามันอาจจะเป็นกระต่ายกระโดดจับเหยื่อของมัน และช่วงนั้นมันประมาณ3 ทุ่มแล้วประมาณนั้น จึงกระโดดใส่กลด หรือไม่ก็คงเป็นลิงหรือค่าง อันอยู่บนต้นไม้สูง เหนือก้อนหินใหญ่นี้ขึ้นไปจากกิ่งไม้พลาดลงและตกลงมาบนกลด แต่ก็แปลกใจ ถ้ามันตกลงมาจริงๆมันน่าจะยินเสียงร้องของสัตว์นั้น แต่ไม่เห็นมีอะไร นั่งคิดใคร่ครวญไป ก็พบว่า มันเป็นกฎธรรมชาติในป่า ย่อมมีสัตว์ป่าอยู่ทั่วไป แต่ที่แปลกใจ ที่ไม่ได้ยินเสียงร้องของมันหรือเสียงวิ่งของมัน หลังจากมีอะไรตกลงในคืนดึกสงัดเช่นนั้น แต่ไม่ได้กลัวอะไร เพียงแต่แปลกใจว่ามันอะไรกันแน่ ที่เกิดขึ้นแก่พระเจ้าในคืนวันนั้น แม้กระทั่งปัจจุบันข้าพเจ้าก็ยังคิดไม่ออกว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ถ้าเป็นกระต่าย ก็กระโดดสูงอย่างนี้ไม่ได้ เพราะก้อนหินมันสูงเหนือหัวตั้งเยอะ เพราะโขดหินนี้สูง รวมทั้งกลดด้วยก็สูงประมาณ3 เมตร สงสัยเพียงว่ามันเป็นลิงหรือค่าง แต่แปลกใจที่ไม่ได้ยินเสียงมันร้อง เพราะตกลงได้ยินเสียงมันร้องว่าตกลงจากต้นไม้สูง แต่ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ จะว่าเป็นเทวดาหรือพวกอธิสมานกายมาทดสอบ ก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอ เพราะถ้าทดสอบจริง เขาต้องการอะไร ข้าพเจ้ายังหาคำตอบนี้ไม่ได้จนกระทั่งปัจจุบัน จากการพานักศึกษารุ่นที่ 23 ของมหาวิทยาลัยเรไลไปปฏิบัติ ธุดงค์บนยอดเขาสุกิมในครั้งนั้น จนถึงปัจจุบันข้าพเจ้ายังตอบปัญหาแปลกนี้ไม่ได้ แม้จะผ่านไปแล้วเวลา เกือบ 40 ปีแล้ว จึงคิดว่าเรื่องลึกลับในโลกนี้มีมากมายที่เรายังไม่รู้ ในคืนนั้นขณะที่นั่ง พานักศึกษามท.ประมาณ 40 รูปขึ้นไปปฏิบัติธุดงค์ นั้นท่านอาจารย์สมชายหลวงปู่นะ ท่านเกรงว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับพระนักศึกษา จึงขึ้นมาบำเพ็ญธุดงค์โดย ประจำอยู่ในกลด ข้างไหล่เขา ใกล้กุฏินภัทดง ท่านจึงขึ้นมาคอยสังเกตการอยู่ในบริเวณนั้น ทางล่างแนวป่านั้นอันอยู่ระหว่างกุฏิณพัทลุง กับ กุฏิชัยชาญ พอฝนทำท่าจะตก ท้องฟ้าร้องสนั่น ช่วงดึกของคืนวันนั้นข้าพเจ้าจึงประกาศให้นักศึกษาในกลุ่มนั้นว่าห้ามย้ายลงไปกุฏิข้างล่างแม้ฝนจะตกเปียกก็ต้องทน ในขณะที่ข้าพเจ้ายังไม่ทันประกาศ ก็มีนักศึกษาสองรูป ซึ่งเดินป่าคล่องมากคือชาวทิเบตคือท่านโนดุปกับท่านเตนซิง ลงไปถึงกุฏิณพัทลุงเสียก่อนแล้วเพราะท่านเดินไว นักเดินป่า แม้หลวงปู่สมชายพอฝนทำท่าจะตกท่านก็ และศิษย์บางรูปก็ลงไป อยู่แต่กุฏิณพัทลุงเพราะ ฝนทำท่าจะตกจริง แต่เป็นว่าแปลก แม้ฝนทำท่าจะตกเพราะท้องฟ้านั้นมีเมฆฝนฟ้าร้องในสมัยในครั้งนั้น โดยฝนโปรยลงมาถูกกรดของพระเจ้าประมาณ8 เมตรเท่านั้น ดังกล่าวแล้วแต่ตอนเช้าเมื่อลงมาข้างล่าง ฝนตกน้ำท่วมบริเวณวัดเลย ของเขาสุกิม และตกหนักด้วย และบนเขาฝนตกถูกกรดแค่8 เมตร เหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ในการนำพระนักศึกษาไปบัติรุกขมูล บนป่าณครั้งนั้นยังสงสัยอยู่ในปัจจุบันว่า มันอะไรยังตอบไม่ได้ คือ ในคืนนี้ฝนตกหนักรอบๆบริเวณเขาสุกิมแต่บนภูเขาฝนตกถูกกรด8 เมตรเท่านั้น ข้อนี้ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ช่วยตอบให้หน่อยพวกเรา สองในขณะที่พระเจ้านั่งในกรดบนก้อนหินสูงและใหญ่ของคืนวันนั้นมีสัตว์อะไรตกลงมาบนกรดของข้าพเจ้าดังโครม ถ้าเป็นกระต่ายกระโดดขึ้นบนกรดสูงอย่างนี้ทั้ง3 เมตรไม่ได้ นะถ้าเป็นลิงหรือค่างตกลงมา บนกรดมันไม่ได้ยินเสียงมันร้องมันดิ้นแต่เมื่อตกบนกรด กรดแกว่ง มันอะไรกันแน่ จึงขอฝาก นักคิดพวกเราว่าอะไรกันแน่ มันเกิดขึ้น ท่านทั้งหลาย การ ที่เรา ได้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่นี้โดยเฉพาะวัดเขาสุกิมนี้ อาตมาเองได้รับ ประสบการณ์เป็นอย่างมาก ได้นำพระนักศึกษาได้นำญาติมิตรมา ได้พบเห็นสิ่งต่างๆอย่างมาก เพราะ เรามาปฏิบัติธรรม เพื่อมุ่งความสงบจริงๆโดยเฉพาะ วันครบรอบ 7 ปี ที่ท่านคุณหลวงปู่ได้จากพวกเราไปนี้ ในฐานะที่อาตมาเป็นศิษย์ของท่านผู้หนึ่งและเคารพท่านมากผู้หนึ่ง ก็อยากจะฝาก พวกเราทุกท่านนะ ว่า ธรรมเนียมอันใดที่ดีที่บริสุทธิ์ที่ท่านรักษาไว้ ขอให้รักษาตลอดไป โดยเฉพาะ ความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ ที่เคร่งครัดวินัยที่สุดในโลก ไม่ใช่ในประเทศไทยในโลก ในกลุ่มของท่านหาที่อื่นแทบไม่ได้ ถ้ารักษาไว้ก็ชื่อว่ารักษาชื่อเสียงของท่านด้วย และประการที่สอง ขอรักษาความสามัคคีปรองดองช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาจจะผิดพลั้งหมองใจกันได้แต่ให้อภัยกัน นะโดยนึกถึงหลวงปู่ไว้ เพราะ ท่านรักวัด นะ แม้ท่านจะมรณภาพแล้วก็ยังไม่ให้เผา เพราะเป็นห่วง นะ แล้วที่แปลกมากท่านทั้งหลาย เลือดของท่านที่เขาเก็บไว้จากโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะ โรงพยาบาลถวนลูกศิษย์เก็บเอาไว้ ผมของท่านเล็บของท่านเดี๋ยวนี้กลายเป็นพระธาตุหมดแล้ว มันกลายไปได้ยังไงท่านทั้งหลายท่านก็เห็นอยู่เนี่ยมันกลายไปได้ยังไง นั่นสิ่งลึกลับสิ่งที่เป็นอจินไตยที่คิดแล้วไม่ออกในโลกนี้มีมาก อาตมาก็นำไปหลายเม็ดเหมือนกันเอาไปแจกใครต่อใครเอ๊ะบางทีมันหายไปไหนมันยังหายไม่หมดยังอยู่ ท่านลองไปดูเลย เล็บ ผมเลือดเป็นพระธาตุไปได้ยังไง ก็ท่านยังไม่ได้เผาท่านนี่ใช่ไหมยังไม่ได้เผาท่านนี่ จะเป็นพระธาตุไปได้ไง เพราะนั้นสิ่งที่กลายเป็นพระธาตุนะ ก็ต้องเกี่ยวกับ ท่านผู้บริสุทธิ์นะ นึกว่าเป็นท่านผู้บริสุทธิ์แต่ท่านจะบริสุทธิ์ขนาดไหนบรรลุธรรมขนาดไหนเราไม่รู้ แต่ท่านเป็นนักปฏิบัติที่หาได้ยากรูปหนึ่ง ในโลก นะในโลก พาท่านไปไหว้พระในอินเดียท่านยังเลื่อมใสมาก แล้วก็ต้องการไปไหว้พระต่อไปอีก เพราะ ท่าน มุ่งปฏิบัติจริงๆ เพราะนั้นก็จึงขอฝากเราทั้งหลายว่า ขอให้รักษา วัฒนธรรม ที่ขยายออกไปเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และประการที่สองให้มีความสามัคคี ช่วยเหลือกันและกันอย่าได้ทอดทิ้ง ประการที่สาม ขอรักษาประเพณีอันดีงามทั้งหมดที่หลวงปู่รักษาไว้ จะเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญแก่เราทุกคนอย่างแน่นอน การบรรยายธรรม ในวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแล้ว จึงยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอคณะ ศิษยานุศิษย์และท่านผู้มีความเคารพนับถือ ที่ได้บำเพ็ญส่วนบุญ นานับประการแล้ว ขอตั้งใจอุทิศบุญ ที่เราแต่ละท่านได้บำเพ็ญแล้วทั้งหมดนี้ ไปให้ท่านหลวงปู่สมชาย หากท่านได้ยังทราบด้วยญาณวิถีอย่างไรอย่างหนึ่งแล้วขอจงได้อนุโมทนา ด้วยอำนาจกุศลบุญญาราศี ซึ่งทุกท่าน ได้บำเพ็ญแล้วทั้งหมดขอรวมกันเป็นปัจจัยดลบันดาล ให้หลวงปู่ได้ยังทราบญาณวิถีอย่างใดอย่างหนึ่งอนุโมทนากล่าวแล้วสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนากุศล บุญญาราศีดลบันดาล ให้ท่านมีความสุขยิ่งขึ้นและ ถึงความสิ้นทุกข์ ในที่สุด สมความปรารถนาของท่านและสมความปรารถนาของศิษย์ทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา ธุ เราก็ได้ฟังพระธรรมเทศนา จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณรองสมเด็จพระศาสนโสภณจบลงไปแล้ว ลำดับต่อไปก็ ขอเชิญคุณแม่จุรีสมบูรณ์นะคุณณัฐดนัยอาริยะวิริยะนนท์